สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ Channel บายบอลนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ตลาดบางปูแลนด์นะครับผม เดี๋ยววันนี้จะพาเดินตลาดหาของกินนะครับ ผมก็มาถึงแล้วนะครับผม นี่ครับตลาดอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมนะครับผม ฝั่งนี้ก็จะเป็น เดี๋ยวเข้าซอย ร้านอาหารก่อนนะครับผม ฝั่งนี้ก็จะเป็นผลไม้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ลูกชิ้นครับผม
เชิญเลยนะคะ
อันนี้ถุงละร้อยนะครับผม อันนี้กล้วยนะครับปีละสี่สิบนะครับ ถูกๆเลยนะครับผม
บาทเลยจ้ะพี่อ่อนทุกชิ้นเลยเผาแล้วลอกแล้วนะพี่ค่ะ
ฝั่งนี้ก็เป็นกระเป๋านะครับใบละร้อยเลยนะครับ
ค่ะคาดเอวได้คาดอกได้ค่ะร้อยเดียวจ้า
เดี๋ยวจะพาไปเดินร้าน ฝั่งทาง ร้านขายกับข้าวกันนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นหมวก อันนี้ก็จะเป็นร้าน น้ำยานะครับ ขนมจีนนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเป็ดนะครับผม เป็ด ไก่ต้มน้ำปลานะครับ น้ำกระเทียมถุงละยี่สิบ อันนี้ยำแหนมนะครับ ร้านผักนะครับ อันนี้คือลูกชิ้น ปั้นเองนะครับผม
ครับฝั่งนี้ก็จะเป็นไข่นกกระทานะครับ นี่ก็คือลูกชิ้นนึ่งนะครับสิบบาทเลยนะครับ ทุกอย่างสิบบาทนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นน้ำนะครับ น้ำปั่นหรือเปล่านะครับ
ฝั่งนี้ก็จะเป็นอาหารพื้นบ้านนะครับ
ฝั่งนี้ก็จะเป็นอาหารพื้นบ้านนะครับผมไก่บ้านก็มีครับ
อันนี้ก็จะเป็นไก่บ้านนะครับ
ผัก
อันนี้ก็เป็น
อันนี้ก็จะเป็นไข่ผำนะครับ เป็นแตงมะเขือถั่ว นะครับผม
ก่อนได้นะจ๊ะทำมันไหมคะ
รับใหญ่นะครับสามโลร้อยนะครับ
ฝั่งนี้ก็จะเป็นไก่ใต้น้ำนะครับผม น่ากินมากเลยนะครับ อันนี้กุ้งนะครับ
นี่
กุ้งเผากุ้งย่างนะครับ
กุ้งกล่องละร้อยนะครับ
กล่องละร้อยนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ของหวานต้ม
อันนี้ก็จะเป็นปลาแซลมอนนะครับผม อันนี้ก็กล่องละร้อยนะครับ อันนี้ซูชินะครับ ชิ้นละสิบบาทเองครับผม ชิ้นใหญ่ๆเลยนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นยำนะครับผม
ฝั่งนี้ก็จะเป็นขนมเบื้องนะครับผม ไส้จุกๆเลยนะครับ ไส้ล้นๆเลยนะครับเนี่ย
ฝั่งนี้ก็จะเป็นลูกชิ้นทอดนะครับ ทอดสดๆเลยนะครับ
ฝั่งนี้ก็จะเป็นลูกชิ้นทอดนะครับผม
ฝั่งนี้ก็เป็นกล้วยปิ้งครับผม ไม้ละสิบบาทนะครับ ไม้ใหญ่ๆเลยนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นของหวานนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นไก่ทอดนะครับผม
น้ำร้อนค่ะ น้ำร้อนจ้า น้ำร้อนนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นข้าว
หมกไก่นะครับผมฝั่งนี้
อย่างหกสิบรวมได้เลยค่ะ
อันนี้ก็เป็นต้มนะครับ
ซุปเปอร์รวมได้เลยนะคะ
ฝั่งนี้เป็นหมูกรอบนะครับผม
หางหมูก็มีนะครับ หางหมูกรอบทอดนะครับผม
ชิ้นละหกสิบบาทเองนะครับ ถูกเลยนะ
ฝั่งนี้ก็จะเป็นมะพร้าวนะครับ มะพร้าวน้ำหอมนะครับผม ลูกยี่สิบ สามลูกห้าสิบเลยนะครับผม
เดี๋ยวเราไปเข้าซอยที่สามกันนะครับผม ฝั่งนี้ก็จะเป็นต้มนะครับ ต้มเนื้อ อันนี้ก็จะเป็นโรตีนะครับผม ชุดละยี่สิบห้านะครับ อันนี้ก็จะเป็น ไส้กรอกนะครับผม ใหญ่ๆเลยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเคบับนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นหมูสะเต๊ะนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นข้าวไก่เชนนะครับผม สี่สิบบาทนะครับผม อันนี้ อันนี้ขนมของหวานนะครับผม กล่องละสิบบาทเลยนะครับผม
ฝั่งนี้ก็จะเป็นขนมไทยนะครับ ขนมชั้นนะครับผม
อันนี้ก็คือแมลงทอดนะครับผม อันนี้จะเป็นผัดไทยนะครับผม กล่องละยี่สิบห้าบาทนะครับผม อันนี้ก็เป็นขนมจีบนะครับผม ชิ้นละห้าบาทนะครับผม
ไข่เป็ดไล่ไข่เป็ดปลอดสารปลอดภัยมาทางนี้เลยจ้า
ชิ้นใหญ่มากเลยนะครับ มีหลายไส้เลยนะครับผม
ไข่เป็ดไล่ทุ่งไข่แดงจะไม่แดงนะจ๊ะ จะออกส้มๆจ้ะ เพราะเราเลี้ยงปล่อยแบบธรรมชาติไม่เร่งที่ไม่เร่งอาหาร แผงละร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบ
กินยำหรือเปล่า
นะครับผม ฝั่งนี้คนจะเยอะหน่อยนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปดูซอยนี้กันต่อนะครับผม
อันนี้ก็จะเป็นเค้กนะครับผม ชิ้นละยี่สิบบาทเลยนะครับผม
ฝั่งนี้ก็จะ
อันนี้ชิ้นละสิบบาทนะครับ
ใช่ก็จะมารู้
อันนี้ก็จะเป็นข้าวแกงนะครับ
จะเป็นข้าวแกงเจ้าดังของที่นี่เลยนะครับผม อีกสักหน่อยหนึ่งนี่คนจะเยอะเลยนะครับผมไม่มีแถวเข้าเลยนะครับ
ตอนนี้ก็จะเป็นอาหารพื้นบ้านนะครับ
ยังครับครับผมล่างออกมามีกินเลย เป็นไห้ครับ ปาดถุงครับออกคือความร้อน น้ำเดือดคางห้องนอนคืนน้ำลายเลยครับเมื่อกันหลังเลยเลยครับ คืนน้ำลายออก
ก็เป็นตาแซ่บบ่ย่อ
ครับออกมันกินมันออกเลยครับ อ่าสี่สิบห้าสิบบาท
ถุงจักบาท ถุงเท่าใดย่อเพิ่นถามถุงละร้อย
ถุงละร้อยห้าสิบครับอยากสองร้อยขายร้อยห้าสิบลดตั้งห้าสิบบาทครับ ลดแบบเห็นๆเลยครับกินแล้วก็ไปซื้อปลาข้อครับของที่
ชิมแล้ว
ในดอกสะเดาก็มีนะครับ
ครับเต็มที่
โลเท่าใดย่อบ่ก็
ข้อบ่แพงครับแก้ความดันเบาหวานออกหน้าออกตาเลยครับกินแหละครับ อย่างนั้น
มันไก่บ้านก็มีนะครับตัวใหญ่ๆเลยนะครับ เมื่อกี้เดินแถว โซนของกินนะครับผมเดี๋ยวพาไปชม
เลย
โซนเสื้อผ้าแล้วก็
สู่งามเข้ากับบ้านทุกสไตล์
สินค้ามือสองกันนะครับผม
มาพร้อมโปรโมชั่นพิเศษมีที่ จี เอส อี เท่านั้น ที่สำคัญแบ่งชำระสบายๆได้ยาวนานถึง ยี่สิบสี่ งวด ไม่ต้องจ่ายหนัก จ่ายเบาๆเดือนละไม่กี่ร้อย
ของยังใหม่อยู่เลยนะครับผม
ได้ใช้เครื่องซักผ้าของจริง ขนาดใหญ่สุดคุ้มตั้งแต่วันนี้
ทุกอย่างยี่สิบบาทหมดเลยนะครับเนี่ย
ประกาศดัง รีบเลย ของมีจำนวนจำกัดใครมาก่อนมีสิทธิ์ก่อน
ของเยอะมากเลยนะครับผม มีทุกอย่างเลยนะครับผม ต้องมาเลือก
ที่จี เอสอีทุก
นาฬิกาก็มีนะ
ดูนะครับผม
สาขาใกล้บ้านเท่านั้น
แว่นตาก็มีครับ
อย่ารอช้า โทรเลย จองเลย เพราะนี่คือโอกาสที่คุณพลาดไม่ได้ แอล จี เครื่องซักผ้า สิบเจ็ด กิโลกรัม ซักได้เยอะใช้งานง่าย
สว่านก็มีนะครับ
ประหยัดไฟแถมแบ่งชำระได้ยาวๆ
มีเยอะเลยนะครับ ที่เป่าผมก็มีนะครับ มีเยอะเลยนะครับผม แล้วตอนนี้คือที่รองโน้ตบุ๊กนะครับ พัดลมระบายอากาศนะครับ
แม่ม่านจ๋าฟังทางนี้ให้ดี
ไปครับผม เดี๋ยวเราไปโซนเครื่องใช้ไฟฟ้ารองเท้าเสื้อผ้ามือสองกันนะครับผม
ตอนนี้ก็เป็นรองเท้านะครับผม เยอะเลยนะครับผม ฝั่งนี้ก็จะเป็น
ทีวีนะครับผมมือสองครับ
เครื่องใช้ไฟฟ้ามือสองนะครับผมนี่เก้าร้อยนะครับ ถูกๆเลยนะครับผม มีหลายราคานะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้ามือสองนะครับผม ห้าสิบบาทก็มีนะครับ ชิ้นละห้าสิบบาทสวยๆเลยนะครับ อันนี้ก็ยี่สิบบาทก็มีนะครับผม ฝั่งนี้ก็จะเป็นทีวีนะครับผม เหมือนกันนะครับ แต่ของมือสองส่วนมากจะไม่เยอะนะครับส่วนมากจะมีแต่เสื้อผ้านะครับเยอะ นี่ก็จะเป็นเสื้อผ้ามือสองนะครับผม ฝั่งนี้ก็จะเป็น เสื้อผ้ามือสองนะครับผม อันนี้ก็ ยี่สิบบาทเลยนะครับอันนี้สี่สิบ เดี๋ยวเราจะพาเดินไปเรื่อยๆนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเสื้อยืดนะครับผมตัวละเจ็ดสิบเก้าสองตัว ร้อยห้าสิบนะครับผม กางเกงซักขาสั้นก็มีนะครับตัวละเจ็ดสิบบาทนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นโซนของกินนะครับผมเดี๋ยวเราจะเดินฝั่งโซนของกินนะครับผม อันนี้ปลานิลทอดนะครับตัวละสี่สิบบาทนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ซูชินะครับผมชิ้นละห้าบาทนะครับผม ชิ้นใหญ่แล้วนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นขนมหวานนะครับผม กล่องละสิบบาทเลยนะครับผม กล่อง ฝั่งนี้ก็กล่องละยี่สิบนะครับ กล่องใหญ่ๆเลยนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นบาร์บีคิวนะครับผม หมูไก่นะครับ ไม้ละห้าบาทเลยนะครับผม
นี่ก็จะเป็นไส้กรอกนะครับผม
ฝั่งนี้ก็จะเป็นทาโกยากินะครับผม หกลูกสี่สิบนะครับผม ฝั่งนี้ก็เป็นจอนะครับ
ไปครับผม เดี๋ยวเราจะเดินซอยนี้กันต่อนะครับผม
อันนี้ก็จะเป็นเนื้อ เนื้อทอดนะครับผม ขีดละหกสิบห้านะครับผม ของนี้ก็จะเป็นต้มปลานะครับผม
ถุงใหญ่ๆเลยนะครับผม
อันนี้กบก็มีนะครับผมกบตัวใหญ่ๆเลยนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นยำแหนมนะครับผม ฝั่งนี้ก็จะเป็น
สองร้อยยี่สิบค่ะ
ของหวานนะครับผมกล่องละยี่สิบนะครับผม ฝั่งนี้ก็จะเป็นลูกชิ้นนะครับผมไม้ละห้าบาทนะครับผม ฝั่งนี้ก็จะเป็นปลาหมึกย่างนะครับผมไม้ละสิบบาทนะครับผม ฝั่งนี้ก็จะเป็นไข่ข้าวนะครับผม ฝั่งนี้ก็เป็นปลาสลิดนะครับผม นี่ก็เป็นจานละหกสิบบาทนะครับผม อันนี้ตัวเล็กหน่อยนะครับจานละห้าสิบบาทนะครับผม ย่างนะครับผม อันนี้ตัวละสิบบาทเองนะครับผมถูกๆเลยนะครับผม อันนี้ตัวละยี่สิบนะครับผม ถูกๆเลยนะครับ ฝั่งนี้ตัวละห้าสิบนะครับผม นี่ของมือสองนะครับ
ฝั่งนี้ก็จะเป็นทางเข้ากับทางออกนะครับผม เข้าได้ออกได้นะครับผม
ฝั่งนี้ก็จะเป็นน้ำปั่นนะครับผม
ตลาดนัดนี้จะมีตลาดนัด จะเป็นตลาดนัดเย็นนะครับผม จะมีทุกวัน
ฝั่งนี้ก็จะเป็นผลไม้นะครับ
พุธแล้วก็วันเสาร์นะครับผม สองวันนะครับผม
ถ้ามาตลาดนี้ถ้าไม่อยากหุงข้าวนะครับ ก็จะมีข้าวขายเป็นถุงนะครับผม ข้าวหอมมะลิก็มีนะครับผม ข้าวเหนียวก็มีข้าวธรรมดาก็มีนะครับผม ถุงละหกบาทนะครับผม ฝั่งนี้ก็จะเป็นเค้กนะครับผม สิบบาทนะครับผม ฝั่งนี้ก็จะเป็นผลไม้ ปอกแล้วนะครับผมถุงละยี่สิบห้าเลยนะครับสามสิบก็มีนะครับผม ฝั่งนี้ก็จะเป็น
องุ่นส้มนะครับผม แอปเปิ้ล ลำไย ลองกองนะครับผม คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ